เราจะมาแกะของขวัญน้องสาวนะคะ จะมาแกะของขวัญน้องสาวได้บัดนี้เด้อ โดนแกล้งไหมเนาะ แกะแล้วนะ ติดไว้กี่ชั้นนะเจ้าของเจ้าของห่อของขวัญเนี่ย <laughs> มันแกะยังไงวะเนี่ย อย่าแกะแบบสวยๆ แป๊บหนึ่งนะ คนห่อหน้าตาดีมาก เสียดายกระดาษนะเนี่ย ต้องค่อยๆแกะ <laughs> เอ้าขาด เอากลับไปชิงโชคที่บ้านได้ไหมอ่ะ <laughs> อ่ะ แกะแล้วนะ แกะแล้วนะ คืออะไรวะเนี่ย ทำไมติดกาวหลายชั้นจัง เหมือนโดนแกล้งเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่รู้อะไรอ่ะ ทำไมมันแกะยากอย่างนี้ จะโดนแกล้งไหมอ่ะ <laughs> แทนแทนแทน โอ้ย ทำไมมันแกะยากอย่างนี้ แดดีแดแต่เต้า เอาออกไม่ได้ <laughs> ทำไงดี เนี่ยเนี่ย โอ้ย สวยจังเลย ยัง ยังไม่รู้อยู่ในถุงคืออะไร ยังอีก ยังจะเล่นอีก เล่นเข้าไป เล่นจัดใหญ่จัดเต็ม ว้าว ชอบมากเลย นี่ น้องสาวซื้อกระเป๋าให้ อุ้ยผู้ดีมากเลย นี่นี่นี่ เหมือน เหมือน เหมือนคุณหญิงเลยนะคะ ตอนนี้คุณหญิงแก้วจะรีวิวกระเป๋านะคะ ข้างในสวยมากเลย ยัง ยังไม่เปิด นี่มีสายสะพายด้วย แล้วก็ข้างในน่ารักมากเลย รู้ด้วยว่าชอบสีชมพู เห็นไหม น้องสาวเขารู้ด้วย รู้ใจพี่ทุกอย่าง อย่าเด้อ ขอบคุณน้องปลามากๆนะคะ ไปแล้วรีวิวจบแล้วนะทุกคน สุขสันต์วันเกิด มีความสุขมากเลย